สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะพี่นะ ช่วงเย็นนะคะพี่ ถ้านั้นไม่ได้ติดภารกิจอะไรนะคะ ก็จะมาไลฟ์พระไว้นะคะพี่ค่ะ จ้ะพี่เพิ่มเพื่อนนะคะ พี่เพิ่มเพื่อน บอกทุกวันกลัวพี่เบื่อแย่ละ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่เพิ่มเพื่อนนะคะพี่ค่ะ เก้าสิบแปด ค่ะร้านนันพระเครื่องนะคะพี่ ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยจ้ะพี่จ๋าพี่คะพี่ที่สั่งสินค้าเก็บเงินปลายทางนะคะพี่นะเราปิดเพราะเราชอบเนาะเราชอบแล้วเราถึงปิดพอปิดแล้วนะคะพี่ไปรษณีย์จะมีกำหนดให้พี่นะคะ สามถึงห้า วันหรือพี่สามารถบอกเขากรณีพี่ไม่อยู่บ้านนะคะพี่ก็จะเลื่อนไปเป็นเจ็ดวันได้นะคะพี่ขาคอยพี่บอกเขาอย่างเดียวนะคะพี่จะพี่สั่งสินค้าจากทางร้านเพราะพี่เลือกแล้วการที่เราเลือกแล้วนะคะพี่รับผิดชอบเนาะในการรับสินค้าเนาะพี่เนาะจ้ะพี่จ๋ามาชมองค์แรกก่อนเลยค่ะพี่องค์แรกนะคะพี่ ขออนุญาตเรียกพระประธานพรนะคะพี่ค่ะ องค์นั่งแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่ นั่งแบบนี้นะคะพี่ค่ะด้านหลังจะมีแบบนี้จ้ะ องค์ไม่ใหญ่มากนะคะพี่สามารถตั้งหิ้งได้เล็กๆนะคะพี่หรือสามารถตั้งพานได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้นะคะเก่าเดิมๆแบบนี้นะคะนัดได้มาอย่างไรนัดก็ ปล่อยแบบนั้นนะคะพี่นะคะพี่เป็นของเก่านะคะพี่ขาองค์ที่หนึ่งนะเห็นนัดวัดขนาดให้ให้พี่ชมก่อนเพราะมาเป็นคู่นะพี่เนาะ องค์ที่สองนี่ค่ะพี่ พระประธานพรนะคะพี่ จ้ะนี่ใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้ รอบๆนะคะพี่สวยสมบูรณ์นะไม่หักไม่ซ่อมไม่มีตรงไหนชำรุดนะคะพี่ไปรษณีย์นะคะไม่ต้องกังวลเนาะนัดห่ออย่างดีอยู่แล้วพี่หลายท่านนะคะเคยเช่าซื้อพระบูชาทางร้านจะทราบดีนะคะพี่นัทถ้านัทพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่ส่วนตัวเรียกพระประธานนะคะประธานพร <laughs> แต่ว่าพี่เรียกพระอะไรนัทก็ไม่ได้มีความรู้อย่างนั้นนะคะเยอะ จ้ะพี่จ๋านี่มีความรู้เยอะค่ะนี่จ้ะสามนิ้วจ้ะพี่นี่สามนิ้วนะหน้าตักตรงนี้นะจ๊ะ ตรงที่ท่านนั่งอยู่นี้อยู่ที่สองนิ้วกว่าๆนะคะพี่ความสูงนะจ๊ะพี่จาก จากเศียรองค์พระนะคะ จะหลดฐานล่างเลยนะคะพี่ค่ะอยู่ที่เจ็ดนิ้วประมาณค่ะประมาณเจ็ดนิ้ว นะคะพี่แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงที่ปลายเท้าท่านนะคะพี่ค่ะอยู่ที่หกนิ้วนะจ๊ะพี่ จ้ะนี่ ขนาดนะไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาด กลางๆค่ะพี่สามารถตั้งหิ้งตั้งพานได้สมราคา ค่ะพี่ค่ะหนึ่งพันเท่านั้นจ้ะ หนึ่งพันนะจ๊ะพี่องค์ละหนึ่งพันรับคู่กันนะคะพี่ลดพิเศษได้นะจ๊ะพี่โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะจ๊ะพี่สวยงามทั้งคู่เลยนะจ๊ะพี่พี่ท่านใดนะ สนใจนะรับเป็นคู่เลยนะลดให้ได้นะจ๊ะพี่เก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะองค์ไม่ใหญ่มาก ต่อมานะคะพี่ชมพระพิฆเนศจ้ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ เนี่ยจ้ะพี่ นี่ท่านใดที่ชอบพระพิฆเนศนะเป็นเนื้อเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ จ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะพี่ประมาณสามนิ้วนิดๆจ้ะพี่จ๋าแต่สามารถตั้งหิ้งตั้งพานได้เช่นกันจ้ะพี่เนาะนี่จ้ะ พระพิฆเนศเป็นพระที่สมบูรณ์นะคะพี่ค่ะ สมบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์สินนะพี่เนาะ นี่จ้ะ หน้าตักนะจ๊ะพี่อยู่ที่สามนิ้วแบบนี้ความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่ แป๊บหนึ่งนะนัดวัดให้เลยความสูงขององค์พระนะคะพี่อยู่ที่หกนิ้วฐานล่างเลยนะคะพี่หกนิ้วถ้าฐานบนนะคะตรงที่เท้าท่านนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้ว จ้ะพี่จ๋าเปิดราคาเดียวค่ะ หนึ่งพันเช่นกันจ้ะพี่สวยสมบูรณ์นะคะพี่ สวยสมบูรณ์ไม่มีตรงไหนชำรุดเลยนะคะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้นะคะพี่ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะเวลาไปตั้งแผงขายของที่ไหนนะพี่นะก็ตั้งบนพานถวายน้ำได้เลยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันเท่ากันค่ะหนึ่งพันเท่ากันค่าจัดส่งนะคะพี่ชิ้นไม่ใหญ่คิดค่าจัดส่งที่ ห้าสิบบาท ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้ะ เศียรพระพุทธจ้ะพี่ เป็นของเก่านะคะพี่ เศียรจะมีลักษณะแบบนี้นะคะพี่ค่ะ เป็นของเก่าศิลปะสวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะ รอบๆแกะลายมาแบบนี้ เป็นของหายากเช่นกันนะคะพี่นัดได้มานะคะพี่ จ้ะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะจ๊ะพี่ หน้ากว้างนะคะพี่ขององค์เศียรนะจ้ะพี่อยู่ที่สามนิ้วจ้ะพี่พี่เห็นไหมตรงหูน่ะสามนิ้วนะพี่เนาะ ความสูงนะจ๊ะพี่เศียรนะ เศียรนะคะพี่จะหลดรูปร่างตรงตรงคอท่านนะคะพี่อยู่ที่แปดนิ้วเอาที่ถึงคอนะคะพี่อยู่ที่แปดนิ้วถ้าฐานล่างเลยอยู่ที่สิบนิ้วนะพี่วางฐานล่างอยู่ที่สิบนิ้ว ประมาณอย่างเงี้ยจ้ะพี่เก้านิ้วกว่าๆเกือบสิบนิ้วนะคะพี่ สวยงามและสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ใต้ฐานเป็น เอ่อตรงนี้เขาเสียบมากับคล้ายๆเลยพี่ฐานเป็นไม้อะพี่ นะคะพี่นี่ เป็นแบบนี้นะคะพี่ ศิลปะงดงามมากนะคะพี่ สวยงามค่ะพี่ จ้ะพี่จ๋า สำหรับเศียรพระนะคะองค์เศียรพระนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยนะคะพี่เพราะต้องแพ็คอย่างดีเป็น หนึ่งพันหกร้อย ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะพี่โอนเงินสดเน้นย้ำพี่เลยส่งฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะพี่โอนเงินสดนะ จ้าพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ เขาเรียกอะไรอะพี่ ประคตใช่ไหมจ๊ะพี่เป็นเส้นแบบนี้ นี่ประคต มีตะกรุดหนึ่งเส้นหนึ่งอันหนึ่งอันขออภัยค่ะตะกรุด หนึ่งดอก <laughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่เบี้ยแก้หอยนะคะพี่ถักเชือกแบบนี้หลวงปู่บุญตะกรุดอีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก เป็นตะกรุดสามดอกนะคะพี่ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะพี่ ความยาวอยู่ที่นะขออนุญาตวัดความยาวก่อนนะคะพี่ เป็นประคตรัดเอวนะคะพี่เหมาะสำหรับพระอาจารย์เลยค่ะพี่เอาไปไว้รัดนะคะพี่ ความยาวอยู่ที่ เป็นนิ้วนะคะพี่ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามนิ้วเลย ยี่สิบสามนิ้วเลยค่ะพี่ค่ะ ให้พี่เห็นอย่างนี้เลยนี่ค่ะ ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนิ้ว ยี่สิบสามนิ้วนะคะ คือหนึ่งรอบคือยี่สิบสามนิ้ว ถ้ากับรอบเอวนะคะ คือประมาณ สี่สิบหกค่ะพี่ มีทั้งหมดนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ มีตะกรุดนะคะพี่ ตะกรุดอยู่สามดอกนะคะพี่ แล้วก็เบี้ยแก้นะคะพี่ เบี้ยแก้นะคะพี่ ยกชุดแบบนี้เลยค่ะ อี พี นี้นะคะพี่ลดให้สุดๆไปเลยนะคะพี่ค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ หกร้อยบาท หกร้อยบาทนี่ลดไม่ได้อีกแล้วนะคะพี่ ราคานี้ไม่ลดแล้ว ต่อมานะคะพี่ชมเหรียญสแตมป์ค่ะ เป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ สวยงามเช่นกันค่ะพี่ค่ะ เก็บมาอย่างดี อันนี้ไม่ใช่รอยชำรุดนะคะพี่ รอยที่อยู่นอกถุง นอกถุงนะพี่นะ องค์พระจะสวยงามแบบนี้แหละค่ะ นอกถุงค่ะ แปดสิบปีนะคะพี่ มี number นะคะพี่ number นะ เป็นเลขหกสามตัวนะคะพี่ ค่ะพี่ค่ะ เนี่ย สวยงามแบบนี้ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ งดงามมากเลยค่ะพี่ กล่องนะคะพี่ เป็นกล่องตัวนูนกำมะหยี่แบบนี้นะจ๊ะพี่ อี พี นี้นะคะพี่ ลดที่พี่สุดๆเลย อยู่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้น เก้าร้อยบาทไม่ลดแล้วนะคะพี่ ลดแล้วไม่ลดแล้วนะจ๊ะพี่ ลดได้แค่นั้นนะคะพี่ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาท จ้าพี่ ต่อไปนะคะ มาชมพระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่ พระโปรโมชั่นมีทุกวันเลย เริ่มที่องค์แรกก่อน เป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ๊ะพี่จ๋า ค่ะ สามร้อยจ้ะ สามร้อย ขออนุญาตพี่นะคะ หันไฟออกไปหน่อย มันส่องหน้า ส่อง ส่องหน้านะนะคะ แล้วมันจะปวดตามากเลย ก็ยังชัดอยู่นะพี่เนาะ ไฟนั้นยังชัดอยู่ ค่ะพี่ขา ต่อมานี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวง หลวงพ่อ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ เหรียญนี้ปีหนึ่งแปด เหรียญเก่าแบบนี้นะคะพี่ สามร้อยจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆต้องขออภัยจ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ จ้ะพี่ สามร้อยจ้ะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะพี่มีสองชิ้นด้วยกัน เป็นอย่างนี้นะคะพี่หาใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ สามร้อยจ้ะพี่สามร้อย ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะพระพุทธชินราชนะคะพี่บุเนาะบุหน้าเงิน ข้างหลังเป็นเนื้อว่านแบบนี้จ้ะ ตามตำรามีนะคะพี่ตามตำราที่นัททราบมามีนะสามร้อยบาท ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกรวยจ้ะพี่จ๋า องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมใดๆเลย จ้ะพี่ ใต้ฐานสวยนะคะพี่เนื้อเก่าเดิมๆเลยสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่ บ๊ายบาย ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้ะ เหรียญโลหะนะคะพี่นี่เป็นตะกั่วโลหะเนาะ ปีศูนย์แปดนะพี่นะหลวงปู่ดูนะพระพรหมนะแต่เป็นเนื้อตะกั่ว สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ อ่าพระพุทธชินราชนะคะพี่ จ้ะ สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยนะจ้ะพี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่นี่ เขาเรียกอะไรอะพี่เป็นบุเหมือนกันนะคะพี่ พระเทิดเหรอคะพี่ พระเทิดถูกไหมหรือว่า หรือว่าพระสุบินอันนี้นั้นไม่มีความรู้ต้องขออภัยพี่ด้วยนะนี่จ้ะเป็นอย่างเงี้ย จ้ะพี่จ๋า สามร้อยจ้ะพี่สามร้อย ค่ะพี่ต่อมานะคะพี่ ชมเหรียญนี้จ้ะเหรียญหลวงพ่อกัน นะจ๊ะพี่ นี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าสามร้อย ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเอี่ยมจ้ะพี่ เป็นลมดำนะคะพี่นี่จ้ะ สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยนะพี่นะร้อยต่อมาเป็นปิดตาหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋า ปิดตาหลวงปู่สุขนะ จ้ะพี่สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ ค่ะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ นะคะพี่ค่ะชัดเจนแบบนี้เลยสามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อย ต่อมานะคะพี่นี่ เขาเรียกอะไรอะพี่ นัดไม่แน่ใจเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เป็นลูกแบบนี้มีสายสิญจน์แบบนี้เลยพี่ต้องขออภัยนะบางรายการนะไม่ทราบจริงพี่สามร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อย ต่อมานะคะพี่ชมเสียนค่ะพี่ เสียนพ่อแก่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะพี่ตั้งหิ้งก็ได้ตั้งพานน้อยๆก็ได้ค่ะพี่ จ้ะ ไปนะเป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่เนี่ยจ้ะแบบนี้เลย พ่อแก่เนาะพี่เนาะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้า วันนี้นะพี่เสียงจะอ่อยๆหน่อยเลยอ่ะเพราะเหนื่อยอ่ะพี่ ไม่ค่อยสบายนะน่าจะ จ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะ จ้ะพี่ต่อเลยจ้า หลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้สวยเช่นกันนะพี่นะ ข้างหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่จ้ะ สามร้อยเท่านั้นค่ะพี่ขา ต่อไปนะคะพี่ชมองค์ต่อไปเลยเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ แบบนี้นะพี่นะลักเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยนะจ๊ะพี่จ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาขออนุญาตเนาะเป็น นัดใส่ถุงไว้อะช้าหน่อยนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ นะนี่นั่งบนกะโหลกแบบนี้นะจ๊ะเอ้ยขออภัยจ้ะพี่พูดผิดเป็นขุนแผนนี่ข้างล่างเป็น กะโหลกศีรษะแบบนี้นะจ๊ะพี่พูดไม่น่ารักเลยจ้ะพี่นี่สามร้อยจ้ะพี่จ๋าร้อยนะใส่ถุงไว้เดี๋ยวจะเสียหน้าพระ จ้ะพี่จ๋ามาชมเหรียญ นี่ เหรียญหลวงพ่อไปนะพี่นะ สวยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อไปนะพี่ สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยนะชัดเลยนะจ๊ะพี่ นี่จ้าพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่หลวงพ่อเดิม หนุมานนี่หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะพี่นะนี่ หนุมานชี้อะไรชนะเลิศหมดเลย นะพี่น้อง <laughs> อ่าพูดให้ไม่เครียดจ้ะพี่สามร้อยจ้ะ ฟังเพลินๆนะคะพี่ ต่อมานะคะพี่หา มาชมล้อแม็กค่ะพี่ล้อแม็ก ล้อแม็กนี่จ้า ล้อแม็กหลวงปู่โตนะจ๊ะพี่นี่ เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นนะค่ะพี่ขาต่อมานะคะพี่มีพระสมเด็จเนาะ สามองค์ เอ๊ะองค์แรกไม่ใช่สมเด็จองค์นี้เป็นของวังหน้านะคะพี่พระพุทธจารย์โตเนาะปลุกเสกเป็น สองสี่ศูนย์แปดเป็นของเก่านะพี่นะ สอบถามความรู้เขามาเขาบอกเป็นของวังหน้า ตัวนั้นเองไม่ได้มีความรู้เลยพี่ได้ถ่ายเป็นแบบนี้ ค่ะพี่ จ้ะสามร้อยจ้ะพี่ ร้อยนะ วังหน้านะคะพี่สามร้อยแล้วก็หลวงปู่เผือกพี่ ปู่เผือก นี่เป็นหลวงปู่เผือกนะคะพี่นี่ วัดกิ่งแก้วแน่เลย นะพี่เนาะหลวงปู่เผือกใต้ฐานเป็นแบบนี้ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยเท่านั้น ค่ะพี่ ต่อมานะคะพี่ขา มาชมนี่ค่ะวัดระฆังนะพี่เนาะ ถ้าพี่ชอบองค์นี้นะนัดว่าสวยนะพี่นะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลัง ด้านข้างอีกครั้งนึงนะคะพี่หาใต้ฐานเป็นแบบนี้ วันนี้นะคะพี่นัทจัดส่งสินค้านะทุกรายการแล้วนะคะพี่ตอนเย็นนะคะน่าจะส่งครบหมดแล้วส่งครบหมดตั้งแต่บ่ายสามนะคะพี่นะถ้าพี่มีไลน์เราจะแจ้งเลขพัสดุไปในไลน์ถ้าไม่มีไลน์พี่รอไปรษณีย์เลยเนาะเดี๋ยวไปรษณีย์จะโทรถามพี่นะคะนัดโทรหาพี่เดี๋ยวพี่รำคาญ <laughs> ไปรษณีย์โทรหาพี่เองดีกว่าจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เหลืออีกหนึ่งชิ้นค่ะอันนี้มาลดพิเศษนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดอยากได้นะมีตะกรุดถึงสามดอกด้วยกันค่ะพี่ขาสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ้ะสำหรับพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะคะพี่หมดลงแล้วเนาะต่อมาเรามาเริ่มที่หกร้อยค่ะนี่ค่ะพี่หลวงนี่หลวงพ่อฉุยนะจ๊ะพี่นี่เดี๋ยวพี่นะหกร้อยจ้ะเห็นแรกตามด้วยแหวนชอบขายจริงเลยแหวนเนี่ยเพราะแหวนสวยพี่นี่แหวนเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่เนื้อทองเหลืองเก่าเดิมๆแบบนี้เลยข้างในจะเป็นอย่างนี้นะนี่ค่ะให้พี่ชมใกล้ๆนะในห้องแป๊บหนึ่งนะคะพี่เอ๊ชัดไหมอย่างเงี้ยค่ะนี่ห้าสิบเจ็ดใส่ได้นะคะพี่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกใส่ได้ส่วนนัดห้าสิบสามจะเหลือหน่อยๆนะพี่นะของหลวงพ่อกลวยนะพี่นะค่ะพี่เป็นแหวนทองเหลืองแบบนี้หกร้อยจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่หลวงพ่อมุ้ยนะจ๊ะพี่หล่อโบราณนะมีเสียงกิ่งนะพี่นะหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยมีเสียงกิ่งด้วยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้แล้วเขย่าข้างในมีเสียงกิ่งอะพี่จะหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยจ้ะพี่จ๋าอ่าพระพรหมนะพี่หน้าทองหลวงปู่ดูนะพี่เนาะจ้ะมีจานครบแบบนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยจ้ะพี่อันนี้เป็นบุเงินนะคะพี่เอ้ยขออภัยพี่ <laughs> ดูสินะนั่งขนาดนั่งดูพระพระเป็นสีทองยังบอกบุเงินเลยสติสตังไม่ดีแล้วนะจ๊ะนี่แหละพี่เวลาป่วยใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่มันเบอร์เป็นเลขสาม อี พี นี้นะคะพี่ลดนะคะหกร้อยนะคะพี่หาสำหรับพี่ท่านใดที่เคยเช่าไปแพงเนาะถ้าเกิดชมไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคราวก่อนผมซื้อมาแพงไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหลังพี่ซื้ออะไรนั้นลดให้นะพี่เนาะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นกระไหลทองแบบนี้นะพี่นะยันยุคแบบนี้นะคะพี่สวยงามนะคะพี่จ้ะพี่หกร้อยเช่นกันค่ะนะคะพี่ค่ะหกร้อยจ้ะต่อมานะคะพี่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะจ้าพี่จ๋านี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเวสสุวรรณตลับสีผึ้งเป็นของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นี่ นี่ ที่สำคัญนะคะพี่ข้างในเป็นเวสสุวรรณและมีสีผึ้งด้วย นะคะพี่ค่ะปิดตลับแบบนี้อึ๊บ <laughs> ปิดอย่างนี้สวยงามแบบนี้เวลาปิดนะพี่นะ สวยมากพี่เป็นของได้ของเก่ามาแบบนี้เลย หกร้อยจ้ะพี่หกร้อย ตามด้วยนี่ค่ะพี่หาเนี่ย เหรียญ นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นเหรียญลมดำแบบนี้นะ นี่จ้ะพี่ ชมชอบแล้วทักนัดได้เลยนะคะพี่หาค่ะหกร้อยจ้ะพี่ ร้อย เจ้าสัวจ้ะพี่ เจ้าสัวนะคะพี่สามารถตั้งได้นะคะพี่ขา จะตั้งให้ดูเวลาตั้งในมือจะตั้งอุ๊ยล้มตั้งแบบนี้นะคะพี่นี่ เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเงินยวงอ่ะพี่เนื้อเงินเก่าอ่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะ หกร้อยจ้ะพี่ ที่นัดพูดช้าๆนี่เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะพี่เวียนหัว จ้ะพี่จ๋า อันนี้เป็น พุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ อยุธยาเนี่ยแหละค่ะพี่แต่สวยมากเลยนะ จ้ะพี่ อันนี้เป็น ทองดอกบวบอะพี่เนาะทองดอกบวบนี่ จะไม่จะไม่ชำรุดจะไม่ดำนะพี่นะจะค่อยซีดๆไปแล้วแต่เราเก็บอะพี่แต่ถ้าเราไปเลี่ยมกันน้ำแล้วขึ้นคอไว้ก็สวยนะคะพี่หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยศิลปะงดงามมากเลยพี่ ต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญ เหรียญอัลปาก้านะคะพี่หาเป็นของหลวงพ่อกวยเนาะเลี่ยมเลนมาแบบนี้เลยปีสองหนึ่ง นะจ๊ะพี่ จ้ะ หกร้อยเช่นกัน อี พี นี้นะจะพูดช้าๆหน่อยนะพี่นะเพราะว่ามันรู้สึกเวียนหัวจ้ะพี่ นี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ วัดช่องแคนะนครสวรรค์เช่นกันนะจ๊ะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ พี่ส่องดูแบบนี้จะเห็นประหลอดวิ่งนะคะพี่ หกร้อยนะจ๊ะพี่หกร้อย ต่อไปเป็นวัดอนงค่ะพี่นี่ เมกสิทธิ์เมกพัทนะคะพี่ลูกอมเนาะ จากของวัดอนงนะจ๊ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ค่ะ รอยจานจะเลือนลางหน่อยนะพี่เนาะพี่ต้องซูมดูอ่ะจะ หกร้อยจ้ะพี่นี่มีรอยจานนะเมื่อกี้นั่นเห็นเนี่ยตรงเนี้ย หกร้อยจ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่ อืม อันนี้เจ็ดร้อยนะคะพี่ เป็นลมดำนะคะพี่ขาเป็นปิดตาพังพการเนาะ ใส่กรอบมาแบบนี้แล้วค่ะพี่กรอบทองจิวเวลรี่แบบนี้แล้วลงยามาอย่างนี้แล้วนะคะพี่เจ็ดร้อยจ้ะพี่ ตามด้วยพระกิ่งเลยจ้ะพี่ ค่ะพี่พระกิ่ง สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ใส่กรอบจิวเวลรี่นะคะพี่ พระกิ่งหลวงพ่อนะจำไม่ผิดนะหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ สวยงามนะคะพี่องค์นี้สวยมากเลย คล้ายๆคล้ายๆกิ่งจอมสุบินนะจ๊ะพี่คล้ายๆเนาะ แต่ว่าเป็นของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่เนี่ย นะจ๊ะพี่ อ่าเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าพี่องค์ละเจ็ดร้อยหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวต่อไปมาชมองค์ละเก้าร้อยเริ่มที่นี่ก่อนเลย นี่จ้ะ หลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ เป็นชัยวัดหลวงปู่บุญนะอุดผงยานะคะพี่อุดผงยาตรงนี้ เป็น ลงรักสีทองแบบนี้ เก่าเดิมๆเลยนะคะพี่เก้าร้อย หลวงพ่อเดิมค่ะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้พี่ชมให้ดีนะ สวยตามตำรานะคะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ใต้ฐานนะพี่นะมีรอยจานอักขระชัดเจนมากนี่พี่ดูเลย สำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะจ๊ะพี่ เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่เก้าร้อยสวยมากพี่เก้าร้อย จ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดจ้ะ นี่องค์นี้จะเป็นตัวทอนะจ๊ะพี่ ข้างหลังเลี่ยมเอ้ยข้างหลังหนังสือเลี่ยมพลาสติกมานะจ๊ะพี่จ๋านี่ เลี่ยมพลาสติกมาเลยกันน้ำมาจริงๆเขาไม่ได้กันไว้แบบนี้หรอกพี่คือเจ้าของเดิมเขาแกะทองออกไปก็จะเหลือองค์พระแบบนี้นะคะพี่พระที่เลี่ยมมาลักษณะแบบนี้คือเจ้าของเขาแกะออกทองออกทั้งนั้นนะคะพี่ จ้ะพี่เก้าร้อย อีกหนึ่งองค์นะจ๊ะพี่องค์นี้สวยเช่นกันค่ะพี่สวยเดิมๆเลยเป็นตัวทอเช่นกัน เก้าร้อยนะจ๊ะพี่นี่ อันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะคะพี่บล็อกวงเดือนตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นบล็อกวงเดือน นะคะพี่ถ้าอธิบายผิดพลาดต้องขออภัยนะนัทไม่ได้มีความรู้เยอะอย่างนั้นเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ นะคะพี่สวยนะเก้าร้อยจ้ะพี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่ยังเหลือเก้าร้อยอีกสองชิ้น นี่จ้ะพี่ ราหู อี พี นี้จะนานหน่อยนะคะพี่พี่รับชมให้จบเนาะ เพราะว่านัดป่วยอะค่ะพี่พูดไปก็เวียนหัวไปเลยอันนี้จะมีตะกรุดสีทองตรงนี้นะคะพี่เป็นของหลวงพ่อน้อยนะเป็นราหูอย่างนี้นะจ๊ะพี่อันนี้เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาท จ้ะพี่เก้าร้อยบาท เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นตะโพนนะคะพี่แต่ว่าชิ้นนี้นะ คือได้มาแบบนี้นะคะพี่ต้องไปลองเป็นเขาเรียกอะไร หัวสร้อยอะพี่ใส่กับสร้อยได้นะจ๊ะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นตะโพนมีจานครบแบบนี้เลย แตกลายงาแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ เดิมๆแบบนี้เลยเก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยนะคะพี่หาเก้าร้อย เก้าร้อย ต่อมานะคะพี่มาชมพระที่มีราคาสูงกันหน่อยนะคะพี่ เริ่มที่ นี้ก่อน พันสองก่อนเดี๋ยวจะงง ไม่มีใครงงอ่ะนะงงเองนี่ สิงตาแดงหลวงพ่อมุ้ยนะจ๊ะพี่ นี่ เป็นงานะคะพี่งาแกะสิงนะ ตาแดงแบบนี้หรือตาไฟแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่ ต่อมานะคะพี่ เป็น สิงปากเจาะค่ะพี่ค่ะ เนื้อเก่าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเดิมๆเลยใต้ฐานมีรอยจานอักขระชัดเจนเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เขาเรียกสิงปากเจาะนะคะพี่ ใช่ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะสำหรับชิ้นนี้หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่ชมสมเด็จองค์นี้ อันนี้ไม่ได้ชมด้านหลังไม่ได้ชมนะพี่เนาะถ้าพี่ท่านใดชอบแล้วเนี่ยจะถ่ายภาพด้านหลังให้ดีกว่า เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาฝากมาพี่เป็นแบบนี้เลยเขาฝากมาให้ไลฟ์ขายให้เขาหน่อยอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลย จะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยเดี๋ยวจะถอดถ่ายให้ได้จะถอดถอดออกแล้วถ่ายให้นะจ๊ะพี่แต่พี่ท่านใดสนใจจริงๆนะทักมาถามถามได้จ้ะต่อมานะคะพี่ อันนี้จะเป็นชิ้นละ สองพันห้าร้อยละ เป็นงาเลี่ยมเงินอย่างนี้ค่ะพี่สองพันห้าร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานเหมือนกันแต่ว่ามันมองไม่เห็น แต่เป็นงาแน่นอนนะคะพี่ประกันงาเลยนะจ๊ะพี่จ้ะสองพันห้าร้อย ตามด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญเงินนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ลายธงชาตินะพี่นะเก่าเดิมๆแบบนี้เลย สองพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่นะพี่นะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ ขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ